โจแอล
เดินจากไปตรงนู้นใช่ไหมคะ
เอมี่ How you feeling today?
ดีใจอะเวลาเห็นธงชาติไทยลอยขึ้นไปอย่างนี้มันแบบมีความรู้สึกว่ามันสุดๆอ่ะเออ
นี
ดีไหมแล้วปอ่เปี๊ยะว่าไงล่ะดีหรือเปล่าวันนี้
ดีค่ะวันนี้ได้เห็นแบบน้องๆแบบว่าในระยะที่ใกล้มากๆ
โอ
รู้เลย้ว่าใครแบบว่าหุ่นของใครคือตัวจริง
เป็นยังไงอ่าใช่ อันเนี้ยเราให้ดูกันจะๆเราเชิญอินฟลูเอนเซอร์เราเชิญยูทูบเบอร์มาช่วยกันเป็นหนึ่งในผู้ที่มาร่วมชมและเป็นพยานแล้วก็ช่วยกันเลือก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม และนี่ก็คือช่อง pp the craetive นะคะ วันนี้นะคะผมจะพามาดูรอบชุดว่ายน้ำที่หัวหินของเวทีการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่างานเนี้ยใครจะเกิดใครจะดับ ใครจะแซบใครจะปัง ใครเดินดีอ่ะก็ถือว่าจัดโพลได้อยู่ใน top สิบ เลยนะคะ และอันนี้ก็คือชุดที่ปอเปียะเตรียมมานะคะว่าเห็นพุง นะคะ แต่ว่าอาจจะถ่ายรูปในงานไม่ได้ แล้วก็อาจจะถ่ายวิดีโอในงานไม่ได้เพราะว่าต้องรอให้ พี พี ที วี เนี่ยเขาถ่ายทอดสดก่อน เอ้า ยังไงอะเศร้ามากเลยอะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ ฝากกดไลค์ให้กันก่อน กดแชร์ให้กันก่อน แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง pp the craetive ด้วยนะคะ ก็เข้ามาอยู่ในงานนะคะ ข้างหลังก็คือไบรอันตัน แล้วก็มีการเมาส์มอยพูดคุยกับเขาไปเล็กน้อยนะคะ ด้านนี้ นี่ มี backdrop ด้วย เนี่ยค่ะ ที่มาของคำว่าเดินให้เด็กมันดู ขอเดินให้เด็กมันดูอีกสัก step หนึ่งค่ะ เออ เออ ดูเท้าซะก่อนโอ้ย นี่คือพี่โอนะคะคุณ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเป็นพี่โอหรือมาเป็นคุณปารีณา
วันนี้เป็นมาดามฟันนี่ค่ะ
วันนี้เป็นมาดามฟันนี่นะคะ
ใช่ค่ะ
พี่โอถามก่อนว่าเราก็ติดเรียกพี่โอนะ ถามมาดามฟันนี่ดีกว่า
อ่ะ
มาดามฟันนี่ตั้งแต่ตอนเก็บตัวยันมาถึงณตอนเนี้ย คิดว่าใครโดดเด่นที่สุด
พี่ก็คิดว่าแต่ละคนเนี่ยมีกลยุทธ์ของตัวเองชัดเจนมากปีนี้
อืม
จะถามว่าใครโดดเด่นที่สุดตอนนี้พูดเลยว่าไม่มีใครโดดเด่น นำใคร แต่ว่ามีคนที่คิดว่าอยู่ดีๆ
อ่า
ที่เรามองข้ามเขาขึ้นมา
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับนะม้าตีนปลาย แต่พี่คิดว่าวันเนี้ยจะพิสูจน์ได้เห็นว่าใครที่จะ
อ่า
เป็นตัวเก่งและตัวที่โดดเด่นที่แท้จริงเพราะชุดว่ายน้ำจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่า
อ่า
นึกออกไหมเออรูปร่างเป็นยังไงอยู่บนเวทีไปสู้กับประเทศอื่นเป็นยังไงเลย
ใช่ ค่ะ ดาวเด่นก็เกิดขึ้นได้ทุกงานเนาะเอาจริงๆ
ทุกงานจริงๆ
อืม
อย่างเช่นน้องควีนอย่างเงี้ย อยู่ดีๆก็
เมื่อคืน
ฟาดปังขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
ใช่
อย่างเชอเอมซึ่งเขาตอบดี คนก็จะคาดหวังเพื่อจะให้เขาเขาตอบแซ่บๆซึ่งตอนนี้เขาก็ยังคงตอบได้แซ่บอยู่เรื่อยๆ
ตอบได้แซ่บอยู่
แซ่บอยู่อย่างเงี้ย แล้วส่วนอย่างวีนาอย่างเงี้ยเหมือนได้เห็นมุมที่สวยขึ้นสวยขึ้นของเขา
อืม อา
นะคะอแมนด้าอย่างเงี้ย
อืม อแมนด้า
ใช่ไหมอแมนด้าก็มีความพร้อมความเปียะแล้วพี่คิดว่ายังมีอีกหลาย
อืม
ๆ คนที่จะเป็นมามี่
ค่ะ อา มีคนที่แบบว่า จู่ ๆ ก็แบบ ว้าย กระแทกใจเลยไหมคะ?
มีบางคนที่แอบคิดและเห็นแล้วแบบอย่างยูยี่อย่างเงี้ยบางมุมเขามีความ
สวยมาก Exotic
เออเขามีความใช่ป่ะเขามีความเนียงแต่มันเป็นความเนียงที่ยังคงสวยอยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่ก็รู้สึกว่ายัง
อืม
enjoy ที่จะดูใบหน้ารอยยิ้มอะไรแบบนี้อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม เวลายิ้มคือยิ้มไม่ตั้งตาทั้งหน้า
หรือหรือน้องผิวสีชื่ออะไรนะ
ซามีน่า
ซามีน่ามาพร้อม story แล้วก็เพิ่งเห็นเขาไลฟ์ตอนที่เขาพูดช่วยขายของก็ตกใจว่าเอ้าน้องไปอยู่ไหนมาถ้าพูดเก่งขนาดนี้
อา ขายของเก่งมาก
ขายของเก่งมากพี่ก็เลยคิดว่าปีนี้มันเป็นปีที่สนุกมากเพราะว่านางงามทุกคน real you คือเอาความเป็นตัวของตัวเองออกมาสู้กันจริงๆ
ใช่ แล้วซามีน่าก็คือ background ก็คือเป็นหญิงสาวชาวบ้านที่ฐานะไม่ค่อยดีเท่าไร
แล้วก็ต่อสู้
ต่อสู้มากรับจ้างแกะสลัก
อืม
รับจ้าง อ่า สอนนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพื่อให้ตัวเองแบบว่ามีเงินในการตัดชุด แล้วก็เดินทางมาประกวด
เราก็ได้ยินมาว่าน้องเขาก็ไม่ได้อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ไม่ได้อยากให้คนสงสารไม่ได้อยากได้คะแนนสงสารอยากจะเอาความสามารถเข้าแลก
อา ไม่ได้อยาก ซึ่งดีงามมากเลยนะ นางงามแบบเนี้ย
ใช่
อืม
พี่คิดว่าน้องๆทุกคนอ่ะควรจะใช้แพลตฟอร์มนี้เป็นการต่อยอด
ค่ะ
คือผู้ชนะมีแค่คนเดียว
อืม
ถูกป่ะที่เหลือคือเราจะต้องคิดว่าถ้าเราไม่ชนะเราจะต่อยอดยังไงจากตรงนี้เพราะฉะนั้นเป็นโอกาสสำคัญของสาวๆสามสิบคน
ใช่ อา ได้ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่คุยกับพี่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ แองจี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
นึกว่าสาวงามผู้เข้าประกวด
นิดนึงค่ะ มีแต่คนถามว่าแบบสีปากแรงไปไหม เดี๋ยวเจอนางงามเรา
ชอบดูในกล้องสสวย
เจอนางงาม เจอนางงาม เอ็ม ยู ที คือแรงกว่าค่ะ
นี่อยากรู้ว่าช่วยคุณแม่ทำงานเวทีการประกวด เคยคิดอยาก อยากจะประกวดไหม?
ก็ <laughs> ไม่เคยค่ะ เพราะว่าแบบรู้สึกว่าเราแบบว่าอาจจะทำไม่ได้แน่เลย เพราะว่าชอบทำเบื้องหลังมากกว่า
ชอบทำเบื้องหลัง
ใช่ ชอบแบบ
ชอบชอบแบบว่าปวด
เป็นแบบเป็นเจ้าของชอบบริหาร
ชอบบริหาร สาวงามก็คืออยากเป็น
<laughs>
แต่ว่าอยากเป็นคนที่ควบคุมเขา อะไรอย่างงี้หรือเปล่า?
แรงอ่ะ ไม่ไม่ไม่ค่ะ คือถ้าผอมก็จะประกวดค่ะ เอาจริงๆพูดไปงานงานเพราะว่าอ้วนค่ะก็เลยแบบว่ายังยังไม่อยากอยากประกวด
อา ถามลูกสาวเจ้าของเวทีก่อนแล้วกันว่า ตอนเนี้ยในฐานะที่เราคลุกคลีกับคนข้างในกอง แล้วก็ผู้เข้าประกวดเยอะแยะมากมายเริ่มมองเห็นหรือยังว่าใครจะมง?
ค่ะ ค่ะ เอาจริงๆบอกเลยว่าคือทุกๆวันทุกๆทุกอีเวนต์นะคะ คือทุกคนแบบว่าคือเต็มที่มาก แล้วคือแบบว่าวันไหนที่มันเป็นของเขาอะหนูรู้สึกว่าแต่ละอีเวนต์อะมันก็จะมีวันที่เออวันเนี้ยเป็นของเขา
อืม มีคนมงแต่ละอิเวนต์อืม
พี่ปอเปียนึกออกปะใช่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่สำคัญที่สุดอะที่คิดว่ามันคือวันจริง มันคือวันจริงในแบบ stage performance prelim อะไรอย่างนี้แล้วก็ในรอบนี้เช่นกันนะคะ
อืม
คือแบบที่ว่ามันคืออยู่ในวันนั้นเลยว่าเขาจะแบบเต็มที่กับมันแค่ไหน
อา ใช่ แต่ Final ก็คือต้องคนที่องค์รวมทุกสิ่งอย่าง
final ก็คือ ใช่มันมันจะคือเดี๋ยว final ก็จะรู้เองค่ะ มันจะ ออกมาเองที่ว่านะ แบบคนที่มันเป็น star คนที่มันจะไปคว้ามงให้เราแล้วมันจะ
นี่
shine ออกมาเองออร่านั้น
เราคิดยังไงบ้างคนเขาบอกว่ากิจกรรมแน่นมากเลยนางงามไม่ได้นอนแบบว่าติดต่อกันสี่สิบห้าสิบชั่วโมง
ก็หนูว่ากิจกรรมแน่นเป็นอะไรที่ดีนะคะ แสดงว่าเราแบบว่าสปอนเซอร์แน่นไงเป็นแบบที่จับตาเราต้องเราต้องมีกิจกรรมตลอดไม่แต่ว่าจริงๆหนูว่านางงามก็มีเวลาได้พักนะคะอืม
ว้าย เรามีเวลาได้พักเวลานอนเอาเป็นเอาไปเป็นเวลาแบบว่าวิ่งหาชุด
ใช่โอ้ แรงก็จริงๆถ้าอยากให้ปังมันก็ต้องเนาะนิดนึงเรามันก็ต้อง
เออ อ่าบางคนเอาเวลานอนไปซ้อมเดินอย่างเงี้ย
ใช่
ตามฟอเย่ห้องพักก็คือนางงามซ้อมเดิน
ไม่ ที่ว่ามันมีเวลานอนพอนะคะเมื่อวานก็ไม่ได้ปล่อยอะไรเด็กจริงๆถ้านอนก็ครบแบบแปดชั่วโมงมันต้องอยู่ที่จัดเวลาค่ะแล้วว่าเราจะจัดเวลายังไง
นี่ อาหารการกินก็คือฉ่ำ
ใช่
นะคะ
บอกเลยไม่มีไม่มีแบบว่า
น้ำหนักขึ้นแน่นอน
นางงามไม่ค่อยกินกัน
ว้าย
กินค่ะกินนางงามเรากินครบนะคะเพราะพี่เนียงเนี่ยแบบว่าเคร่งมากบอกนี่ต้องกินข้าวเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายเป็นลมเดินอยู่เป็นลมอันนี้หนัก
ได้ นะคะ
หนักกว่าเดิม
โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะพี่
น้องแองจี้ อย่าลืมสั่งกระเป๋าน้องด้วยนะคะ
สองเก้าเก้าค่ะ
สองเก้าเก้าเลขสวยมากเลยนะคะ กระเป๋าใส่โน้ตบุ๊กได้ ดิฉัน confirm แน่นอนนะคะเปล่าแล้วนะคะตอนนี้
เมื่อรายการจบแล้วใครอยากจะโพสต์อะไรค่อยโพสต์ตอนนั้นนะคะใครอยากจะแชร์อะไรค่อยแชร์ตอนนั้น
ทุ่มทุนสร้างมากอ้าวคุณตี คุณตีเมื่อวาน
ก็ทำหน้าทำหน้าแบบแม่แอน
นะคะตอนนี้ขอความกรุณา
เมื่อวานไม่มา
วันวันนี้รีบมาสุดๆเลยเพราะว่าประชุมครับผม
นะคะ งดถ่ายภาพได้ก็จะดีที่สุดนะคะเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันทางพี
อ่ะในสายตาคุณตีคุณตีให้ใครเมื่อวานนี้ใครเกิด
พี ที วีนะคะ วันนี้ห้องสามสิบหก
วันนี้เหรอถ้ากลางวัน
ในเวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะกราบขอบพระคุณค่ะขอเรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาในงานแล้วนะคะ
เกิดหลายคนนะครับ เอาใหม่ ในสายตาตีเนี่ยเมื่อวานนี้มีเกิดหลายคนภาคกลางวันกับภาคกลางคืนก็เป็นเหมือนกันสวัสดีค่ะ
อย่าเพิ่งแวะถ่ายภาพตาม backdrop นะคะ
คนนี้สลับ
ขออนุญาตเรียนเชิญเข้าที่เลย
คนนี้เกิดไหมคะ
เนื่องจากว่า
คนนี้เกิด
เกิด
เดินเข้าเก้าอี้
เกิด
ส่วนคนนี้ก็คือแก่นะคะ
คืออันเดียวกัน เราจะไม่สามารถนำสาวงาม
เจ็บแล้วก็ตาย
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว
ได้เลยนะคะทุกท่านยัง
เนี่ย exclusive มากเลยนะคะ
เชิญ
เพราะว่ามี Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ มาด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันวันนี้เราก็ถือเป็นเป็นพันธมิตรกันกับมิสแกรนด์กับ
สวัสดีค่ะคุณน้ำ
mut อยู่แล้วนะคะใช่
ค่ะ ได้ได้มง Miss Grand มาก็คือได้เข้าไปพบนายกหรือยังคะ
มา มาภารกิจที่นี้ต่อ อันนี้พบกับ หัวหน้าพรรคแทน
นะคะ แล้วก็คือน้องอินดี้นะคะ เอ้าไม่ใช่พี่แอนนาเอง
อันนี้ไม่ใช่อินดี้นะฮะ อันนี้เป็นน้องอินโดนีเซียค่ะสำหรับวันนี้ก็นะฮะก็รู้อยู่แล้วว่าใครจะได้
เออ
ดังนั้นนะขอพูดชื่อเลยได้ไหม
อ่ะ รู้มาสักพักแล้วเหรอแม่
จีจี้มงแน่นอน ดูด้วย
แม่เอาจริงๆยังไม่ถามแม่เลยว่า งานกาล่าเมื่อคืนใครเกิดสุด
กาล่าเหรอ
อ่ะให้สามคนให้สามคน
วีนาแมนด้าเชเอม ชอบสามคนนี้
ว้ายแล้วเป็นสามคนที่คนก็โพลตั้งโพลว่าแบบว่า top สาม
แต่จริงๆสามคนนี้อาจจะไม่ได้แบบไปลึกถึงแบบสามคนสุดท้าย เพราะว่ามันจะดูแบบเวอร์ไป แต่ว่าก็เชื่อว่า performance แล้วก็ศักยภาพ potential น้องมันได้อะ
คนที่แบบว่าทำเหนือความคาดหมายคุณแม่มากดีกว่า คนที่แบบว่าโอ๊ยเขาไม่ใช่ตัวเต็งไม่ได้ไม่ไม่ได้มีกระแสเลย แต่ว่าทำออกมาแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยแม่มีไหม
มีค่ะ ก็ควีน
ใครบ้าง
ควีนดีมาก
ควีน
สวยขึ้นมาก
อ่านะคะ ขอ keyword ค่ะ
keyword อะไรดีคะวันนี้ วันนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์ค่ะ เพราะว่าวันนี้อยากให้นางงามสวยๆ
อ่า
เพราะต้องการให้นางมีสติมิฉะนั้นนางอาจตกสระได้นะคะ
นี่คือมีไมค์
มีไหม
keyword ก็คือสติ
ความพร้อม สติค่ะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ เดินเดินงงๆ เจอไฟแฟลชปุ๊บตกไปในสระจบข่าวเลยนะคะ
วันนี้จะมีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมคะ
ไม่มีแน่นอนค่ะ วันนี้ไม่มีเซอร์ไพรส์นะคะ แต่ว่าอยากให้ดูนางงามกันสวยๆ แต่อย่าลืมโหวตเพราะว่าคนที่คุณชอบเกิดคุณไม่โหวตคุณขาดสติมัวแต่ชมเพลิน เสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาโกรธกรรมการไม่ได้นะคะ
ได้เลย แต่ตอนนี้จะโหวตให้พี่เบกกี้นะคะ
ได้ค่ะ เอ็ม ยู อะไรดีคะ
mut หนึ่งศูนย์หนึ่ง
จะมีหมายเลขเก้าเก้าว่างอยู่ค่ะใช่
เก้าเก้าว่างอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะพี่เป๊ก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
กี้ค่ะ วันนี้มี keyword ไหมคะ
วันนี้ไม่
พี่เต่าแล้วก็พี่หนุ่มนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์แบบว่า เมื่อคืนใครทำได้ดีบ้าง อ่ะ ให้คนละสามชื่อ เอาเริ่มที่พี่หนุ่มก่อน
เมื่อคืนเฉพาะเมื่อคืนนะ เมื่อคืนก็ต้องอแมนด้าสิเพราะได้รางวัลไปแล้วแต่ที่พี่ว่าสวยสะกดวิญญาณเลยนะ
อ่า
ก็คือพรฟ้า
ว้า
สวยมาก ส่วนอีกคนนึงพี่ให้เป็นควีนค่ะ
เบอร์หนึ่ง แล้วพี่เต่าอะคะ
เหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะเหมือนกันค่ะ เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันเลยตรงตรงหมดเลยนะคะทีที่นางจะเดินนะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ นะคะ
นางงามก็จะต้องโพสตรงนี้ก่อน เดินมา
ว่าเดี๋ยวดูว่าจะไป
ว้าย ไม้ละแนง
เดี๋ยวเขาจะให้รีแข่งด้วยกันทั้งหมดนะ
กากบาทคือจุดโพสนะคะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะคะ จะมีบริเวณกล้องหน้าเวทีนะคะแล้วก็กล้องมือถือของ
สื่อมวลชนเยอะมาก
ถ่ายทอดใช่ไหมถ่ายทอด ไทยแลนด์แล้วหนึ่ง
พี่นกชวลาวิ่งวุ่นเลยนะคะตอนนี้
การถ่ายทอดการประกวดในรอบชุดว่ายน้ำของพวกเราในค่ำคืนนี้ค่ะ
อ่ะแพรวแพรว เลิศลูกสาวเลิศ อ่ะคุณพี่วันนี้ดีมาก วันนี้ลูกสาวแต่ละคนทำได้ดีมากเลยนะคะ ไม่หักไม่ติเลยนะคะ ดีทุกแพรวแพรวสู้ๆ มีนา พรฟ้าลูกพรฟ้า
ตัวแม่
แรงมากแล้วไปยืนกันแรงมากตรงนู้น
และขอขอบคุณนะคะ True Leasing นะคะผู้ดูแลตลอดการเดินทางนะคะ และมั่นใจในความปลอดภัยและบริการที่ดีนะคะ นอกจากนี้ยังมี Luxury Coach นะคะ Mercedes-Benz Sprinter ที่เหมาะกับการเดินทางแบบ private trip ด้วย และแน่นอนผู้เข้าประกวดจะได้ใช้ในโอกาสต่อไปอย่างแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะต้องขอขอบพระคุณ True Corporation จำกัดมหาชน True ไอ ดี นะคะ โรงแรม Intercontinental หัวหินรีสอร์ทค่ะ สวนน้ำวานานาวาวอเตอร์จังเกิลนะคะ โรงแรม Holiday Inn Resort วานานาวาหัวหิน บลูพอร์ตหัวหินรีสอร์ทมอลล์นะคะ
ซินดี้แรงมากอ่ะ
จาก บี เอสซี Creamline แต่งหน้าโดย บี เอส ซี Cosmetology ทำผมนะคะโดย Global Style Trading จำกัดค่ะ ผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมแบรนด์ชิคนะคะและขอขอบพระคุณ
ดูอแมนด้านะคะ มาเดี๋ยวได้ขนใดตรง
พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก เชิญถ่ายภาพได้ตามอัธยาศัยนะคะ
เอมี่คิงซอยเออร์
ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้งสามสิบท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ซินดี้แรงมาก
แล้วใครได้รางวัลอ่ะ
น้ำน้องขิงแรงมาก
ยังไม่ประกาศ
นี่ ลาเน่ เลอวีนาคือหน้าสวย
สวยมาก
และสุดท้ายนี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
ซินดี้คือแรงมาก
ที่ได้ให้เกียรติร่วมติดตามงาน Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ ในรอบ Swimsuit Competition นะคะ รักใครชอบใครอย่าลืมโหวตนะคะขอเสียงปรบมือให้กับสาว
แต่แต่แต่ยังห้ามลงใช่ไหม
ยัง
งามขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ยังไม่ให้ลง
น้องๆอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีช็อตถ่ายภาพอีกหลายช็อตนะคะ เรียนเชิญท่านสุรัตน์ ลิปตพัลลภนะคะ ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับ
กระเทยอัพเรียบร้อย
เนื่องจากภาพค่อนข้างกว้าง
แพลวคือดีเวอร์
แล้วน้องๆนะคะ ยิ้มไว้นะลูก ทุกคนยิ้มไว้นะคะลูก เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเลือกภาพไหนไปใช้เราต้องสวยทุกภาพค่ะ ห้ามเผลอ
วันนี้คนที่ทำได้ดีนะ คือพรฟ้าวีนาแพรว
ใครรักเพลงนี้ได้ร้องไปเลยนะคะ รู้สึกว่ามันปลุกใจดีนะคะ สู้แรงเขาเลยค่ะ
บิว
ร้องเลยค่ะ
อแมนดา ซินดี้
ค่ะ thank you คุณเฟรด thank you คุณจิมมี่ค่ะท่านสุวัสดิ์ยืนอยู่ต่อนะคะ
เลือกยากมากเลยอ่ะ
ขออนุญาตทยอยเป็น
ชาเอมก็ถือว่าดีอ่ะ
สปอนเซอร์ของเราทีละคู่แล้วกันนะคะ
แต่ว่า เราอาจจะยังไม่ได้อินกับ step ของเชอเอมมาก แต่ว่าถามว่าดีไหมดีมีความเป็นนายแบบนางเอ็นนางแบบมาก คุณปลาย คุณปลายให้ใครเอาสามคน
โอ้จริงๆเลือกยากเลือกยากชอบหลายคนชอบพรฟ้า
วันเนี้ย
ชอบควีน
อ่า
ชอบซินดี้
อ่า
อแมนด้า
อ่า
ใช่
เนาะ
ใช่
คุณไบรอัน
คุณไบรท์
คุณไบรอันให้ใคร เอาสามเอาสาม
ขอบพระคุณค่ะ
สามเหรอ
สามชื่อ
ต่อไปค่ะขอเรียนเชิญ National Director นะคะ
ให้อแมนด้าหนึ่ง
ถ้าน้องๆรู้สึกเมื่อยอยากเปลี่ยนท่าโพสเรียนเชิญตามสบายนะลูก
พรฟ้า แล้วก็
ค่ะ เพราะหนูรู้พี่รู้ว่าหนูน่าจะเจ็บเข่าแล้วลูก
ใช่ อแมนด้าพรฟ้าแล้วก็
ใครที่ชันเข่าอยู่แล้วเมื่อยนะคะ เปลี่ยนท่าได้นะลูก
อ่า
ค่ะ คนนั่งเก้าอี้สบายนิดนึงนะคะ
ให้แพรวอ่ะ
National Director ยิ้มด้วยนะคะ
แพรวันนี้ สวยเนาะซินดี้ก็สวย
ต่อไปขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านคณะ
นะคะ
ซินดี้เกิด
กรรมการทุกท่านเลย
ซิ
ต้องบอ
นะคะ
นดี้เกิดอีกแล้ว
กว่าวันเนี้ยวันเนี้ยซินดี้เกิด
ผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงเกียรติทั้งหลายนะคะ
ซินดี้เกิด
ผิวสวย
ขอเรียนเชิญ
สาม
มากเลย
เลยค่ะนำโดยพี่ตือนะคะ
งานรวดแล้วนะ อืม
อาจารย์น้ำฝนคุณมี่นะคะเรียนเชิญเลยค่ะดรก้องและทุกท่านนะคะ
ก็ต้องยอมเพราะว่านางก็เป็นตัวเองแล้วก็เป็นธรรมชาติในวันนี้
เรียนเชิญค่ะ
เนาะลันลาสุด
วันนี้ใช่ไหม
เออให้ตอบได้มากกว่าสามชื่อเลย
เปลี่ยนว่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นใคร
อ่ะเปลี่ยน
เอาซินดี้เข้าแทนแพลว ว้ายเหมือนกันเลย
มีคนบอกว่าพี่หนุ่มคุณแม่คะยูทูเทิร์นหน่อยค่ะถ่ายภาพ
ว้าย เหมือนกัน
วันนี้นะฮะถ้าชอบนะฮะวันนี้ชอบที่สุดเนาะ
ร่วมกันนะคะ และถ้าหากว่าวันนี้ใครไม่ได้ไปไหนตอนเย็นนะคะ
ก็คงหนีไม่พ้น
อย่าลืมเปิด
อแมนดา
พี พีที วี เอชดีช่องสามสิบหก
ซึ่งระเบียบขาดีมากแล้วก็ไม่หลุดเลย
เวลาประมาณสามทุ่มครึ่งนะคะเรา
อ่ะ
แล้วก็หุ่นดี
จะนำเทปที่เราบันทึกในวัน
อ่ะ
ตามมาด้วย
นี้ ไปออกอากาศนะคะเพื่อให้คุณผู้ชมทั่วประเทศได้มีโอกาส
คนนี้ชอบนะชอบส่วนตัวเลยนะซินดี้
อ่ะ
ลุ้นไปพร้อมๆกับเราแล้วก็แน่นอนนะคะในวันนี้เราก็มีผู้ที่ได้รับวางค้าด้วยนะคะ
แม้ว่าจะมีจริตเมาแมวตอนรำวงจีบหนึ่ง จีบรำวงหนึ่งแต่ว่า มีความมีชีวิต
ให้ดิฉันไปด้วยเหรอคะ
คือการเดินชุดว่ายน้ำเนี่ยเราไม่ได้อยากดูความน่าเบื่อเราไม่ได้อยากดูผู้หญิงหุ่นดีเราอยากดูความสดใสของผู้หญิง
มันต้องสนุก
อ่า
ซินดี้มีตรงนี้เยอะมากแล้วหุ่นก็ดีด้วย
ใช่ อ่า
แม้ว่าจะล้นไปนิดๆนะฮะ
อ่า
แต่ไม่เป็นไรน่ารัก
นิดเดียวมันนิดเดียวมันแค่ตรงเนี้
ใช่
มันตื่นเต้นนะ
ยถ้าไม่รำวงตรงเนี้ยหนึ่งล้อหนึ่งรอบเนี่ยให้
ใช่
อ่า
เต็มเลย
เหลืออีกคนหนึ่งคนเดียว
อีกคนนึงเมื่อกี้เราคุยใครวะฉันจำไม่ได้อ่ะ
พี่อ้ำเรียนเชิญเลยค่ะ
ให้ไปแล้วนะเมื่อกี้ให้ไปแล้วที่เราคุยกันอ่ะ
วิ่งค่ะพี่อ้ำอย่าตกน้ำนะคะ
อ่าพรฟ้าแม่ยังไม่พูดชื่อพรฟ้าเลย
ตอนเนี้ย
รอบวงไหม
พูดตรงๆได้ไหม
ก็ไม่รอบวงอ่ะ
พูดได้
ให้พรฟ้าแพรวนิดเท่ากันนะ
แต่เด่น
อ่ะสามและสี่เท่ากัน
สามไม่สามมาสี่
สามเท่ากัน
ให้เป็นสามเท่ากันพรฟ้ากับแพรวนิด
อืม
เพราะว่าแพรวนิดหุ่นดีมากส่วนพรฟ้าก็เดินดีมาก
อ่า
แต่สองคนนี้ขาดไปเรื่องนึงอย่างที่สองสองคนแรกมีก็คือความสดใสในชุดว่ายน้ำความแบบ freshing อ่ะเข้าใจ feel มา
อ่าเข้าใจพรฟ้ามาแบบว่า inner แบบว่าขาดความ
อ่ะพี่เจ้
ใช่
สดใสเนาะ
พี่เจ้ใคร
สำหรับพี่วันนี้นะ อันดับหนึ่งก็ต้องอแมนด้าเลย
ขอบพระคุณนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับสาวงามทั้งสามสิบท่าน
นางพร้อมอ่ะเพราะเราเคยดูภาพที่นางปล่อยออกมาแล้วใน
วันนี้
และ
การเดิน
พออแมนอ
ขอกราบขอบพระคุณ
คือ
แมนด้ามา
ท่าน
ไม่หลุดเลย
ในโลกนี้ชัดมาก
ชัดเลยชัดเจนแล้วก็ดูเขาของนางเวลาจิกอ่ะมันจะเกร็งมากแล้วนางทำได้ตลอดอ่ะ
ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมชมการประกวดในวันนี้และให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ขาดตกบกพร่อง
อ่า
เฮ้ยเราเป็นเราเราทำไม่ได้แน่นอน
อะไรไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
เพิ่งบอกอแมนด้าไปเมื่อวานว่าอย่าแต่งหน้าโทนสายแบล
อ่า
ให้ฟาดไปเลย
กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะคะมีอะไรที่ล่วงเลยไปบ้างนะคะทั้งในเรื่องของการห้ามถ่ายภาพก็ดีอะไรก็ดีนะคะก็ในนามของกองประกวดนะคะ
แล้ววันนี้น้องฟาดมาได้ดั่งใจที่เราต้องการอย่างที่เราอยากเห็น คือมันเป็นลุคที่แบบ เอามาใช้ในช่วงท้ายๆแล้วก็คือดีมาก
ในนามของ ทีพี
อ่า
เอ็น นะคะก็ กราบขออภัยมาณโอกาสนี้และกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือกับ
และนี่ก็คือ ความคิดเห็นจากอินฟลูเอนเซอร์นะคะ
ให้อีกคนหนึ่งได้ปะ
พวกเราเป็นอย่างดีนะ
ใคร
น้องอุ้ม
คะและพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ
อุ้มแบบว่าสู้ยิบตา
โอ้วันนี้ดีเนาะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
คำว่าเล็กพริกขี้หนูให้นาง
กลับมาแล้ว
แซบแบบว่าแซบเต็มสระเลยอ่ะ จริงๆ
นะ
จริง
ถ้าโครงสะโพกอ่ะ
ฉันเล็ก ใช่ ฉันเล็กเหรอ แต่ฉันสู้ ฉันฟาดได้
เนาะ
มีรางวัลพิเศษอะไรให้เด็กฉันคนหนึ่งได้ไหม
นี่แหละ
ใครคะ
ซามิน่า
ซามิน่าจริตเมาแมวที่
ชอบมาก รับ
ดีมากเลยอ่ะ
แท้จริง
รับไม้ต่อจากนาตาลีใช่ไหม
เอาจริงๆนะไม่ได้เกี่ยวว่านางผิวสีหรือว่าไม่ได้เกี่ยวว่านางอะไรก็ตามนะ
ใช่
อ่า
อันนี้พูดตรงๆเนาะเราว่านางอ่ะเป็นนางงามที่สวยมากๆแต่อันนี้แต่เนาะเราว่านางตัวเล็กไปหน่อย
อืม
เราเลยยังไม่ให้นางเข้ามาในสามเลยในห้า
อ่า อ่า
ตัวเล็กไปนิดนึงแต่เป็นตัวเล็กแบบพริกขี้หนู
ดีแม่สนุก
นี
แล้วก็
่
ดี
หน้านางอ่ะถ้าได้รับการแบบ
เออ ดี
modify อีกนิดนึงนะ
น้อง
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแต่งแบบหาลุคที่แบบใช่ที่สุดอ่ะนี่ว่าซามิน่าเป็นนางงามที่มี passion แรงมาก
นางอ่ะ
ใช่
ในบรรดาสามสิบคนนะฉันพูดเลยว่าซามิน่าเนี่ยเป็นนางงามที่มีมี passion แบบแทบจะแรงที่สุดเลยนะ
แรงมากแล้วสู้ชีวิตเวอร์มาก
สู้มากฉันเล็กแต่ฉันสู้
เช่าห้องพันห้านั่งรถมาใกล้ๆอ่ะ
แต่นางไม่เคยทำตัว
story นี้ฉันซื้อนะ
ไม่เคยทำตัวแบบว่าน่าสงสารเลยนะ
ไม่เคยทำให้เรารู้สึกว่าต้องสงสารพอเราทำว่ามาเดี๋ยวพี่ทำถ่ายแบบ story อย่างนี้ให้น้องบอกไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
คือน้องคือต้องการ present ความแบบ
ความสู้ความเก่ง
ความสามารถความสู้ไม่ต้องมาโฟกัสไม่ต้องมาโฟกัสว่าบ้านฉันจนหรือรวยโฟกัสว่าฉันเก่งไม่เก่งเนี่ยตรงนี้
อืม
ใช่
อ่ะ
ชอบมาก
ก็ความสามารถนะความสิความ
แม่ยืนเรียงกันละยังไง เชอแอมวีนาสงสารเขาตรงกลางสุดหันไม่ได้ อาแมนด้ากับยูยี่ สวยมาก อ่า นี่เรา นี่เราได้ top สามแล้วหรือเปล่า นี่ก็ ดูแลเรื่องการโพสท่าของน้องๆด้วยนะคะ คนข้างๆก็ไม่แน่ใจว่าพี่เมฆหรือพี่หมอกนะคะ นะคะ นอกจากเป็น brand designer นะคะ
เป็นแบรนด์ดีไซเนอร์เป็นผู้จัดการเป็นทุกอย่างให้แล้วค่ะ
เป็น choreograph ด้วย
เป็นทุกอย่างให้แล้วหนูเห็นพี่
ค่ะ
เป็นทุกอย่างให้แล้ว
มี่ทุกกอง
เฮ้ย
ทุกอย่างเสื้อผ้า
และ และรองเท้าด้วยนะคะ สปอนเซอร์จากพี่มี่นะคะรองเท้า
อ่ารองเท้าจากมิรินนะคะ
มิลินค่ะรองเท้าจากมิลินเลยค่ะ
รองเท้าแอบปรับเซียนอยู่เหมือนกันนะคะ
เป็นให้ทุกอย่างแล้วค่ะ
ยังไงนะคะปีหน้า
เป็นให้ทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่รองเท้า
ขอรูตรงนี้นิดนึง
ดูแลนางงามค่ะ แล้วก็หาชุดทุกอย่างเป็นสปอนเซอร์ให้หมดเลย
อยากให้ท่านสุวัสดิ์ เออเดี๋ยวกล้องใหญ่อยู่ไหนเอ่ย
เดินจากไปตรงนู้นใช่ไหมคะ
เอมี่ How you feeling today?
Feeling great. Thank you for coming to watch.
อืม นี่ว่าจะสั่งพี่ปุ้ยมาก ๆ เลยนะคะ คำถามแรกก็คือได้นอนกี่ชั่วโมงคะเนี่ย
ก็นอนวันหนึ่งนะคะ สังเกตนะคะ บี เอส ซี กลบให้สุดฤทธิ์อ๋อก็นอนวันหนึ่งประมาณ
เออ
สาม ชั่วโมงไม่เกิน เพราะว่า
อืม
กว่าจะต้องทำ list นู่นนั่นก็ช่วยกันกับน้องๆทีมงาน เพราะว่าปีนี้อีเวนต์มันเยอะ แล้วก็มันหลายกองมากก็ต้องลงไปช่วยน้องๆเขาด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วงานในวันนี้ก็คือพอใจไหมคะกับงานที่เกิดขึ้น
ก็สำหรับพี่ปุ้ยพอใจนะ เพราะว่าเทวดาก็ประทานพรให้นะคะ ก็คือฝนไม่ตกเพราะเมื่อเช้ามันมืดมามืดแบบจริง
ฝนไม่ตก
ๆ แล้วก็ดีใจเวลาเห็นธงชาติไทยลอยขึ้นไปมันแบบมีความรู้สึกว่ามันสุดๆอ่ะเออ
ค่ะ นี
ดีไหมแล้วปะเปี๊ยะว่าไงล่ะดีหรือเปล่าวันนี้
่ ดีค่ะ วันนี้ได้เห็นแบบน้องๆแบบว่าในระยะที่ใกล้มากๆ
โอ
รู้เลย้ว่าใครแบบว่าหุ่นของใครคือตัวจริง
เป็นยังไงอ่าใช่ อันเนี้ยเราให้ดูกันจะๆเราเชิญอินฟลูเอนเซอร์เราเชิญยูทูบเบอร์มาช่วยกันเป็นหนึ่งในผู้ที่มาร่วมชมและเป็นพยานแล้วก็ช่วยกันเลือก
นี
สนุ่ กเนาะ
นะคะ เห็นแบบว่ามีทักนางงามบางคนให้ไปกินข้าวมาเยอะๆด้วย
ใช่ พี่ปุ้ยบอกไปกินกินกินเพราะว่ากลัวเขามันร้อนแล้วมันก็ทำงานเยอะ
อา
ก็เหนื่อย แต่กองเราเลี้ยงดีค่ะไม่ต้องห่วงค่ะ
ค่ะ นี
งานหนัก่แน่นอนนะคะ
ว้าย
ตกใจนึกว่าจีจี้ตกน้ำ
ตั้งแต่เก็บตัวมามีนางงามแบบว่าเป็นลมบ้างหรือยังคะ
มีค่ะก็มีบ้างแต่ไม่ก็ถึงกับล้มผึ่งนะก็คือแค่แบบวูบวูบเพราะว่าตื่นเต้นไม่ทานอาหารนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
นอนน้อยอดนอน
ใช่เพราะพี่รถเขานอนไม่หลับเขาตื่นเต้น
เอาเวลานอนไปซ้อมเดินไง
อะไรแบบนั้นไม่รู้เหมือนกันนะคะ ทุกคนก็เห็นมาวันนี้ก็เดินเก๋กันทุกคน
ค่ะ ก็ขอบคุณพี่ปุ้ยมาก
ค่ะโอเคค่ะ
ๆ เลยนะคะ ที่จัดงานดี ๆแบบนี้นะคะ
สองหันค่ะ
และนี่ก็คือครูฝนนะคะ ว้ายตายแล้ว เพิ่งรู้ว่านักธุรกิจหมื่นล้านเขาทำกันแบบนี้ กระโดดกันแบบว่าตายละค่ะไม่ยอมทำไม่ได้นะคะ
พี่เบกกี้แต่พี่เบกกี้
ค่ะบอกเป็นอยู่กับคนที่ทำเสื้อผ้าให้กับผู้เข้าประกวดนะคะทำเสื้อยืดใช่ไหมคะ
ทำเสื้อยืดให้ครับ
สวยมากลายสวยมากอยากซื้อไว้เลย
ขอบพระคุณมาก
อยากรู้ว่าในฐานะที่เราเป็นคนออกแบบแล้วก็ดูแลเรื่องเสื้อผ้า วันนี้ต้องมาดูชุดว่ายน้ำคิดว่าให้ใครคะ
พี่ให้อแมนด้านะครับ
เหตุผลเพราะว่า
คือเขาเดินได้สวยงามมาก แล้วก็ขาเขาก็ทรงดีมากเลย
เนาะค่ะ ตึงเหยียดตึงปุ๊บหน้าสวยด้วย
เหยียดตึง <laughs> หน้าสวยหมดผมสวย
นะคะ นี่ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ พี่ชนะพี่ชนะให้ใครอ่ะสามคนวันเนี้ยที่ดีที่สุด
คือชุดว่ายน้ำสรีระแล้วก็สเต็ปการเดินก็ควรจะต้องมาด้วยกันเนาะเฉพาะวันนี้ชุดว่ายน้ำชนะให้ อ่าให้พรฟ้านะ ให้แพรว ให้อุ้มสามหรือว่าสี่
อ่ะ ให้คนที่สี่กับห้าหน่อย
ให้คนที่ สี่สี่อแมนด้า เมื่อกี้มีแพรวอุ้มอแมนอ่าอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งซามินะซามิน่าค่ะ ชอบในความแย่งซีนแล้วก็ enjoy the show that's it อืม่
นี อันนี้ก็คือความคิดเห็นของพี่ชนะนะคะ
อ่า
เนาะและนี่ก็คือทั้งหมดของรอบชุดว่ายน้ำในการเก็บตัว mut สองพันยี่สิบ ที่หัวหินนะคะ ไว้เดี๋ยวพบกันใหม่แต่ก่อนจะลาจากกันนะคะ ฝากกดไลค์ให้กันก่อน กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับปอเปียะด้วยนะคะ ที่สำคัญคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่ารอบชุดว่ายน้ำอ่ะคุณชอบใครมากที่สุดนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย